สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักค่ะประจำเดือนกันยายนนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมคือผู้ที่เกิดในวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะขออภัยสำหรับเดือนนี้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะซึ่งพี่ทำคลิปกุมกับมีนช้านะคะขออภัยตรงนี้ด้วยอ่ะเรามากันแล้วนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะไปเริ่มกันที่ดวงความรักของคนโสดกันก่อนแล้วก็จะไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีนะคะ ไปดูกันค่ะคนโสดนะคะคุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคะ คนโสดคุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาชาวราศีกุม มีควีนถือไม้ โอเค ควีนถือไม้ The Tower นะฮะ มีไพ่เด็กถือดาบ คิงไม้พี่ว่าคนโสดราศีกุมคุณมีการตัดสินใจนะคะหรือประสบเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะบางท่าน เนี่ยมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนงานใหม่กระทันหันนะคะบางท่านถูกเลิกจ้างแต่บางท่านเนี่ยคือมีประเด็นกับคนในที่ทำงานแล้วคุณแบบลังเลแล้วมีความรู้สึกว่าฉันยังอยู่ที่นี่ต่อไปได้ไหม ฉันยังมีโอกาสสำหรับที่นี่หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่คุณเจอนะคะทำใจดีๆไว้จากหน้าไพ่ที่ขึ้นเพราะว่าจริงๆต่อให้คุณไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อกับที่นี่สำหรับไพ่ควีนไม้กับคิงไม้คุณเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะคะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่เอาใจช่วย ที่ไหนที่อยู่แล้วคุณมีความรู้สึกอึดอัดที่ไหนที่คุณอยู่แล้วรู้สึกว่า มันไม่สบายใจ นั่นอาจจะเป็นที่ที่ไม่ใช่สำหรับคุณนะ จะมีใครเข้ามาไหมคะคนโสดราศีกุม บางท่านถ้ามีแฟนในที่ทำงานก็เพิ่งเลิกกันไปอะนะ3ไม้ เดท4ดาบ เด็กเหรียญพี่มองว่าในช่วงนี้นะคะราศีกุมตัวคุณเองคนโสดอยู่ในโหมดของการ โฟกัส อยู่กับเรื่องราวของตัวเองถ้ายังคิดถึงก็คิดถึงคนเก่าคนใหม่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาพูดเข้ามาศึกษาสื่อสารก็เป็นได้แค่คนคุยเพราะว่าใจคุณยัง ไม่พร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะอาจจะเป็นที่พลังงานตัวคุณด้วยนะ คนเก่าอยากกลับมาหาไหมคะถ้าอย่างนั้น 5เหรียญนะคะ มีไพ่5เหรียญขึ้นนะคะ คิงถือดาบค่ะ 6เหรียญ แล้วก็ไพ่3ถ้วยนะคะจากหน้าไพ่น่ะตัดแล้วก็คือตัดนะคะต่างคนต่างอยู่นะคะถ้าต้องเข้ามาในโหมดของความสัมพันธ์บางท่านเคยให้ความช่วยเหลือ support ในเรื่องของ connection หรือในเรื่องของรายได้กันด้วย นะคะถ้าเข้ามาในความสัมพันธ์นี้พี่มองว่านิสัยเขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่า พูดคุยสื่อสารกันเหมือนเพื่อนได้นะคะไหนดูซิถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นอย่างไร Justice นะคะ Judgment King ถ้วย แล้วก็ไพ่สี่ไม้นะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า ถ้ากลับมาจะเป็นยังไง คนคนนี้นะถ้าเขายังโสดนะคะถ้าเขายังโสดโอกาสที่ถ้าเขาได้กลับมาเขาจะมาเป็นครอบครัวของคุณมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าในตรงทางตรงกันข้ามถ้าเขาคือคนที่ไม่ได้ว่างแล้วนะฮะ นั่นแปลว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนของคุณละ นะคะคนนี้ไม่ใช่คนของคุณละเขาจะไปเริ่มต้น ความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆตัวเราเองก็เช่นกันที่จะได้มีโอกาสไปเริ่มต้นในที่ของตัวเองนะแล้วดูซิต้องทำอย่างไรจึงจะได้เจอรักครั้งใหม่คะชาวราศีกุม หนึ่งถ้วยนะคะ มีหนึ่งถ้วยมี Strength แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้แล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วยนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกให้คุณมั่นใจในตัวเองนะสวยหล่อในแบบที่คุณเป็นนะคะเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆโดยเฉพาะ เรื่องจะพูดว่าไงอะชาวราศีกุมคุณอาจจะมีลุคที่คนเห็นแล้วรู้สึกเกรงใจ แล้วก็ไม่มั่นใจในการเข้าหาคุณอาจจะปรับลุคให้ ดู เป็นคนที่คนเข้าหาได้ง่ายขึ้นมีความ friendly มากขึ้นอะไรเงี้ยใครที่รู้สึกเหมือนหน้าเฉยๆแล้วตัวเองหน้าแบบดูดุคุณอาจจะเหมือนเป็นคนฝึกหัดอมยิ้มน้อยๆไว้ที่ใบหน้าเสมอๆอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้คนเข้าหาได้ง่ายขึ้นลองปรับลุคตรงนี้ดู นะคะเดี๋ยวก็จะได้มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่แล้วล่ะเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยจากดวงที่เห็นก็ไม่ใช่ดวงที่จะแบบเหมือนแบบต้องอยู่คนเดียวหรอกนะคะมีเกณฑ์ที่เจอคู่ได้ง่ายได้อยู่แล้วในครั้งต่อๆไปนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของคนโสด ราศีกุมลัคนากุม เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณี กันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปต่อกันนะคะกับ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กรณีนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถเชื่อมโยงกับ EP ที่แล้วได้ หรือว่าเป็นสถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่ได้ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนั่นเอง ขอไพ่ให้รูปแบบค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีกุมลัคนากุมหน่อยนะคะ เด็กถือ ถ้วย มีไพ่ Strength นะคะ เด็กถ้วย Strength Knight ถือไม้ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะฮะ พี่มีความรู้สึกว่า ไอ้ที่คุณวางแผนไว้มันไม่เป็นไปตามแผน คุณมักจะได้อะไรที่มันไม่ตรงตามแผนจากในความสัมพันธ์นี้ มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้การแอบชอบกันอยู่ภายในใจในเวลานี้ แต่ว่ามันไม่แน่ใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมาแค่ชั่วครู่ชั่วคราว หรือว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมาในระยะยาวได้ ใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสเจอในเวลานี้ คุณจะได้มีโอกาสได้เจอนะ เพราะ Wheel of Fortune นั้นแปลว่า ไม่ตรงตามแผน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดการไว้ คุณไม่ได้คาดคิดไว้นั่นเองนะคะ อ่ะ ไปดูกัน มีราศีสิงห์ด้วย อ่ะ ความรู้สึกของคุณค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา สองถ้วย มีสองถ้วยนะคะ The Lovers ค่ะ หกไม้เท้า Temperance นะคะ ราศี ธนู มีธนู มีมิถุน The Fool Hierophant ราศีพฤษภ มีแต่ Major Arcana ขึ้นทั้งนั้นเลยอ่ะ นะ นั่นแปลว่า อย่างน้อยๆนะ คุณต้องมีเกณฑ์เจอในช่วง 3-6 เดือนนี้แล้วแหละ ถ้ายังไม่ได้เจอนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอแล้วนะ เห็นชัดไหม พอได้อยู่ โอเค หน้าไพ่เขาค่ะ ว่าเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีกุมลัคนากุม คนคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Emperor 9ถ้วยนะคะ Tower ค่ะ Chariot นะคะมีราศีเมษมีราศีกรกฎแล้วค่ะ มีนค่ะ โอเค ซิ เป็นอย่างไร ไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะหน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะพอเห็นไหม จากที่เห็นนะคะสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ คุณมีความรู้สึกดี กับคนคนนี้ นะคะคุณมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของพรหมลิขิตในเรื่องของบุญในเรื่องของวาสนาในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือแล้วคุณมีความรู้สึกว่า พอคุณไปขอพอคุณไปไหว้เนี่ย สิ่งเหล่านั้นเทพองค์นั้นพระรูปนั้นเลยจะประทานให้อะไรเงี้ยซึ่งจากที่เห็นนะพอคุณได้เจอคนคนนี้พี่มีความรู้สึกว่า คุณก็แอบได้เจอคนที่ใช่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีส่วน ที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปเป็นเนื้อคู่ได้ คนคนนี้เข้ามาแล้วก็กล้าพอที่จะทำให้คุณเปิดใจในการเริ่มต้น ความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนใหม่ๆในชีวิตคุณเลยหรือเป็นคนเก่าของคุณก็แล้วแต่นะแต่เป็นคนที่ง้างประตูหัวใจคุณได้ อย่างชัดเจนนะคะเป็นคนที่คุณเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่รู้จักกันมานาน เป็นที่ปรึกษาให้กันได้พูดคุยสื่อสารกันได้รู้เรื่องนะคะในบางท่านชัดเจนว่ามีแผนนะคะ จะ move ไปอยู่ใกล้ๆกันหรือมีการวางแผนในอนาคตร่วมกันได้คุณคิดไปถึงขั้นนั้นนะในระยะยาว หน้าไพ่เขาเนี่ย เขารู้จุดประสงค์ในความสัมพันธ์ของคุณอยู่แล้วค่ะไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะอยู่ในช่วงอายุที่เท่าไหร่นะคะแต่พี่เชื่อว่าเขารู้ว่าการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณต้องการไปต่อกับเขาจริงๆนะคะบางท่านเนี่ยคนที่คบหาดูใจมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุค่ะแต่บางท่านแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติเนาะเมื่อคบกันในระยะยาวแล้วอะค่ะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่ซึ่งกันและกันด้วย ถ้าคุณไม่ย้ายไปเขาก็ต้องย้ายมาอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้นมากหรอกแต่พี่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาไม่สบายใจเวลานี้พี่มองว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งอะค่ะ จะต้องอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่เพิ่งเลิกลากับคู่รักมาหรือเป็นโหมดของความสัมพันธ์ที่ มีการคาราคาซัง คราวนี้เสร็จเนี่ยปัญหาที่ว่าเนี่ยนะมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยดี 1เขายังลืมคนเก่าไม่ได้หรือ2เขายังคาราคาซังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นความรู้สึก เหมือนแบบเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในเวลานี้ดีบางครั้งสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาสามารถ หลุดพ้นในจังหวะนี้ไปก่อนได้ความสับสนตรงได้คือภาวะความนิ่ง แล้วก็บางทีอาจจะตอบคุณบ้างไม่ตอบคุณบ้าง เป็นฟีลประมาณนั้น นะคะอ่ะ ไปดูซิ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะขอไพ่หน่อยค่ะ Strength นะฮะ มีไพ่ Devil นะคะ มี Strength มี Devil แล้วก็มีไพ่ High Priestess แล้วก็มีไพ่ The Lovers ในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้ว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ย อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยเป็นอย่างดี ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็น ในโหมดที่ เรียกว่ายังไงอะ ในโหมดที่อยากมีคุณไว้แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบออกตัวได้เต็มร้อยอะ คนคนนี้ชอบจินตนาการ ถึงคุณด้วยนะ The Devil ขึ้นมากับ High Priestess เนี่ยภาวะ18บวกนะคะคนคนนี้แอบมีจินตนาการถึงคุณด้วย นะอ่ะแล้วยังไงซิ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาชอบเงียบหายคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาชอบเงียบหายคะ ดูซิ มีไพ่4ถ้วยนะคะ มี4ถ้วยมี The Chariot ค่ะ แล้วก็ มีไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่ Emperor นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะไม่ค่อยอยู่ติดที่สักเท่าไหร่นะคะอยู่ไม่ค่อยติดที่สักเท่าไหร่แล้วก็อยู่ในโหมดของการเดินทาง นะอีกอย่างหนึ่งมันคือสภาวะของความสัมพันธ์ที่เขามีความรู้สึกว่า ในเมื่อบางครั้งเขายังไม่พร้อมหรือยังลุยกับคุณได้ไม่เต็มที่อ่ะ มันก็เลยเป็นในโหมดของการที่บางทีอยากเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนอะไรประมาณนี้แล้วค่อยว่ากันอารมณ์ประมาณนี้ นะคะ มันเป็นฟีลแบบนั้นก็เลยมีจังหวะที่คุยบ้างเงียบบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะต้องทำความเข้าใจ สภาวะอารมณ์เขายังไม่นิ่งเลย นะคะ ไปดู เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมถ้าพูดว่ายังไงคะ มีไพ่ Tower King ถือเหรียญ สองดาบ 10ถ้วย ชัดเจนถามว่าพูดไหม พี่มองว่าจริงๆแอบมีปรึกษากับคนใกล้ตัวนะ แต่เขามีความรู้สึกเขาจะต้องละทิ้ง บางอย่าง คนที่ได้หน้าไพ่นี้สามารถเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบมีทางเลือกตัวเลือกอะค่ะ คุณมาก่อนหรือคุณมาหลังอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องยอมทิ้งอันหนึ่งเพื่อที่จะมาหา เขาจะต้องทิ้งทางโน้นเพื่อที่จะมาหาคุณหรือปล่อยคุณไปทางโน้นอะไรเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์นี้คุณอยู่ตรงนั้น นะคะ คุณอยู่ตรงนั้นนะ ชาวราศีกุม ต้องมีคนใดคนหนึ่งสูญเสียนะคะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะกุม คิงดาบ สองถ้วยนะคะ เดท ไนท์ถือถ้วย หน้าไพ่ ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณใครก็ตามอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่คุณได้กลิ่นอาย พี่ขอใช้คำนี้นะ ได้กลิ่นอายของการที่ เขาไม่อยากพูด เขาไม่อยากสื่อสาร เขาดูเงียบๆหายๆนะ เขาดูเงียบๆหายๆ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเขา ไม่ใช่แค่ไม่พร้อม จริงๆเขามีความรู้สึกว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้อยากที่จะหยุดที่เรา ราศีกุมคนที่จะได้คลิปนี้ พี่ว่าไพ่เขาอาจจะอยากสื่อสารไปให้ถึงคุณ แล้วก็อยากให้หลายๆคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ควรทุ่มเทกับคนคนนี้มาก จากไพ่ที่ขึ้นนะ เพราะมันมีแพลนที่ในอนาคตอันใกล้คนคนนี้อาจจะแบบ เลือกที่จะแบบปล่อยเราไป ถ้าคุณได้กลิ่นอายหรือถ้าคุณได้สัญญาณนะ ก็ให้รู้ไว้เถอะว่าแบบโอเค มันก็เป็นอย่างนั้น พี่อยากอ่านไพ่ให้ดีกว่านี้นะ แต่จากหน้าไพ่อยากให้ดูที่ขึ้นด้วย ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆ แล้วคุณก็จะรู้ได้ในโหมดของเขา ถามว่าอย่างนั้นราศีกุมมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยพี่ไม่หรอก มันขึ้นอยู่กับพลังงานของคนที่เข้ามาดู มันเป็นฟีลนั้น เพราะว่าบางคนเกิดในราศีนี้ แต่ว่าในเขาเรียกไง ในเวลาเกิด ในวันเกิด ในปีเกิด เป็นคนละอันกัน แค่นี้ดวงก็ต่างกันแล้วค่ะ จริงๆ เพราะฉะนั้นนี้อาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ของคุณก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ราศีกุมลัคนากุม มี Judgment ค่ะ Queen ถือดาบ Queen ถือเหรียญ เก้าไม้ ความสัมพันธ์นี้ยื้อกันมานานแล้วพอสมควร ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยู่แล้วคุณเหนื่อย วางก็ได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีกว่า คุณยังมีโอกาสที่จะได้เจอครอบครัวในอุดมคติของคุณอยู่ แต่อย่างแรกคุณจะต้องเลือกบุคคลให้มัน เลือกบุคคลที่คนคนหนึ่งที่สามารถสร้างภาพนั้นให้กับคุณได้อะนะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน เด็กถือถ้วย Devil Justice สี่ดาบ ความสัมพันธ์นี้ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในสภาวะคนที่มาทีหลังนะ ชาวราศีกุม คุณจะต้องอยู่ในโหมดของคนมาทีหลังนะ เพราะเขาจะยังไม่ปล่อยมือคนที่มาก่อน จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เขาจะยังไม่ปล่อยมือคนที่มาก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ เราอยู่ในสถานะที่มีคุณค่ามากกว่านั้น เพราะจังหวะที่ถามว่าเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอ่ะ มันคือสภาวะของไพ่ที่แบบ จังหวะที่ มีเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ให้เกียรติ เลือกที่จะ พักเราไว้ในที่ลับตลอดอ่ะ มันเป็นฟีลประมาณนั้นนะกุมนะ มีราศีมังกร ราศีตุลขึ้นมาด้วย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ มีไพ่คิงถือเหรียญนะ มีไพ่เจ็ดดาบ คุณจะเริ่มจับพิรุธเขาได้ เขาจะเริ่มไม่พูดความจริงกับคุณ นะคะ เขาจะเริ่มไม่พูดความจริงกับคุณ รวมถึงบางครั้ง บางท่านจะเจอการตีตัวออกห่างนะ เจ็ดดาบขึ้นมาบ่งบอกแล้วนะคะ จะมีความนิ่ง จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราสัมผัสแล้วเรามีความรู้สึกว่า ทำไมคนนี้ดูไม่จริงใจ ทำไมเลือกที่จะไม่พูดความจริงกับเรา กับเรื่องบางเรื่องอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เขาเลือกที่จะไม่บอกเรา หรือเลือกที่จะแบบ พลิกคำพูดไปเลยอะไรแบบเนี้ย นะ คุณจะสัมผัสได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ราศีกุมลัคนากุม เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ 7ไม้นะคะ 3ถ้วยค่ะ 1ไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Lovers นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา แต่เขาอยากที่จะบอกคุณนะ ความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่อง third party เนี่ย มันจะดีมาก มันจะดีมาก แต่ถ้ามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์แบบ third party ถ้าคุณอยากมีความรัก อยากมีความรู้สึกที่ดี อยากเจอเนื้อคู่คนในอุดมคติ ที่คุณสามารถที่จะไปต่อได้ คุณต้องมองหาคนใหม่ อย่าเลือกคนคนนี้ เพราะคนคนนี้มีข้อจำกัด แล้วก็ให้คุณได้ ในสิ่งที่ ให้คุณได้ในสิ่งที่เขาพอที่จะให้ได้ แต่ไม่เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการนะ เป็นฟีลแบบนั้น นะคะ อ่ะ ไปดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่แนะนำเป็นไพ่ intention นะ intention คือเรื่องของความตั้งใจค่ะ หมั่นรินรดความตั้งใจลงในทุกสิ่งที่ทำผลลัพธ์ที่หวังก็อาจจะเป็นจริง ชีวิตจะค่อยๆบ่มเพาะความพยายามให้เป็นพลังภายในและซื่อตรงต่อเจตจำนง ส่งผลดีต่อใจมหาศาลค่ะ แม้ในท้ายที่สุดจะไม่เป็นดังคาด เหมือนบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องสนใจที่ ปลายทางซะอย่างเดียวนะคะ แต่ให้สนใจที่ระยะทาง บางทีคุณอาจจะได้ค้นพบอะไรดีๆในระหว่างทางนั้นก็ได้ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีกุมลัคนากุม โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงความรักสำหรับเดือนกันยายนนี้ของคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ